Me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
你已进入一级战备状态，加油，特种兵！飞机很快就要起飞了，各位特种兵请准备。
เนี่ยพี่เลิฟโทรมาโผล่ไหนวะเนี่ย ไม่ไม่เมื่อกี้มันมีคนโทรมา ทำไมน้องอัดท่าเต้นไอ้ที่พี่ใช้นั้นมันไม่มีเสียง ไอ้หน้าล็อบบี้ที่พี่เต้นไอ้เต้นท่าที่มีเพลงอะมันน้องอัดแล้วมันไม่มีเสียงวะ ปกติมันมีนะ อืมเดี๋ยวเราจบเอง อืม น้องน้องน้องสายสนุก เออเดี๋ยวตี อืม อุ้ยอุ้ยตกใจ เออน่ะ หน้าไม้อะไรเนี่ยนี่มันธนู อะไรของพี่ นี้มันมีแต่มันหายากอยู่ในแมปใหญ่ไหม แตกแตกแรงเข้า AW เฮ้ยพี่บ้านนี้มีคน
前方有危险！
น้องไปเอารถไล่ยิงเลยจ้ะ ถ้าพี่จะอัดลงอ่ะพี่ตัดตอนที่พี่ยิงได้ก็พอแล้วเพราะถ้าคลิปยาวไปคนดูมันจะเบื่อ ตัดช็อตที่พี่ยิงได้ เอาง่ายๆเอาช็อตที่พี่ยิงได้ก็พอแล้วอะ
前方有危险！
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะมาเอา airdrop พี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จอดเรามันจอดเราตรงไหนตรงไหน ตรงไหนล่ะ
标记了一处地点。
ยาน้องคิดแล้ว มันมี M24 อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่เอาคนแปดไป เออสวยเพื่อนมาช่วย มันมี M24 นะ ไม่มีน้องยังใช้ไม้ฟ้าอยู่เลย
我这里有物资。
เอามาเอามา ตาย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  ตายเลยตายเลยมันไม่ขึ้นเนาะ เฮ้ย ไปที่วัดสไนหน่อยลูก อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน พี่ไม่ยิงน้องยิงนะ ไม่ตาย ตรงไหนตรงไหน ไอ้ตัวนี้มันไปไหนกัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ในบ้าน
前方有危险！
ในบ้านยิงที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  ยิงกดไว้ยิงกดไว้ มันจะออกมาซ้ำน้อง ไปซ้ายพี่ยิงซ้ายที พี่ยิงซ้ายหน่อย พี่พีกซ้ายพี่ยิงมันเลยออกซ้ายแล้วก็ยิง เออ
标记了一处地点。
บนเขาบนเขา
标记了一处地点。
บนเขาพี่บนเขาเขาขวาเขาขวา เออต้องเอาตัวที่ยิงพี่ได้ก่อนอย่าเอาตัวที่ขับรถ
前方有危险！
เออ มันอยู่นอกวงขนาดกำลังวิ่งเข้าวง กูเห็นเพื่อนเล่นมันขัดใจชิบหายเลยกูอยากลงไป กูอยากลงไปตบรถพัง แต่ จังหวะยิงก็ยิงไม่ ไอ้นั่นก็ขับรถอยู่นะ เอาแล้วเสือกยิงร่วงด้วยนะ มัวแต่ยิงเนี่ยไม่มีสัญเออพี
前方有危险！
่ พี่ ตัวนอกวง ตัวนอกวงเอาตัวนอกวงก่อนเอาตัวนอกวงก่อนแล้ว เนี่ยในห้องน้ำเนี่ยมันชุบมันอยู่ เออ เออเออแล้วก็โดนตัวงูเนี่ยเออเออเพื่อนไม่รู้หาเหี่ยวอะไรเลย เหี้ยแล้วเพื่อนไม่รู้ว่าหาเหี่ยวอะไรเลย เออนานๆทีพี่จะให้พีเล่น
สุดตีนว่ะ